ถอดน็อตสองตัวด้านหลังครับ ตัวนี้เป็นเครื่องซักผ้า Sumsung ฝาบน เก้ากิโลนะครับ อันนี้ถอดน็อตอีกสองตัวฝาครอบด้านหน้านะครับ ตรงแผงควบคุมนะครับ ใต้แผงควบคุมจะมีน็อตอีกสองตัวนะครับ ที่ยึดฝาตัวนี้ไว้นะครับ ถอดออกครับ นี่ครับ เปิดขึ้นมาเลย ค้ำไว้กับเสานะครับ ฝาตัวนี้ ต่อไปก็จะมาถอดฝาครอบถังนะครับ น็อตสี่ตัวครับ เอาออกมาเลยนะครับ ต่อไปก็จะมาถอดใบพัดครับ งัดฝาตัวนี้ออกนะครับ นี่ครับสกปรกมากครับ ใช้บล็อกไร้สายของ Osuka นะครับ เป็นน็อตเบอร์สิบนะครับ หมุนออกเลยนะครับ กดไม่กี่ทีก็ออกแล้วครับ สะดวกมากครับ นี่ครับน็อตเบอร์สิบนะครับ ต่อไปก็จะถอดใบพัดนะครับ ขยับขยับก็ขึ้นแล้วนะครับ ออกแล้ว ดูคราบความสกปรกนะครับ ต่อไปก็จะมาถอดน็อตตัวนี้นะครับ เบอร์สามสิบหกนะครับ เราก็ใช้บล็อก Osuka เหมือนเดิมนะครับ รุ่นนี้เลย สะดวกมากครับ ช่วยทุ่นแรงได้เยอะเลยนะครับ น็อตตัวนี้ถอดยากที่สุดเลยนะครับ ในการรื้อเครื่องซักผ้าออกมาล้างนะครับสุดท้ายก็ออกมานะครับ ยากที่สุดเลยตัวนี้นะครับ แต่ก็ถอดออกมาได้นะครับ นี่ครับ ก็จะมีแหวนรองแล้วก็น็อตหนึ่งตัวนะครับ เบอร์สามสิบหก ต่อไปก็จะมาดึงถังขึ้นนะครับ ก็จะใช้สามขาตัวนี้นะครับ ช่วยดึงขึ้นนะครับ นี่ครับ ก็สอดเข้าไปในรูนะครับ ใช้ขาเกี่ยวไว้ แล้วก็ใช้แกนกลางในการดันแกนนะครับ ค้ำยันกับแกนไว้นะครับ แล้วก็หมุนขึ้นนะครับ ก็จะใช้บล็อกหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ มันก็จะดันตัวถังขึ้นมานะครับ ออกแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ดึงขึ้นมาเลยยกออกนะครับ โอ้โห สุดยอดครับ ความสกปรกนะครับ นี้สาเหตุของซักผ้าไม่สะอาด แล้วก็ผ้ามีกลิ่นอับนะครับ นี่ครับ เป็นสิบปีแล้วครับ ไม่ได้แกะออกมาล้าง มาดูครับ หลังจากถอดนะครับ นี่สภาพ ตัวนี้ผมถอดให้ดูแล้วก็ประกอบให้ดูนะครับ ไม่ได้ล้างนะครับ เพราะว่าเครื่องซักผ้าตัวนี้มันเสียนะครับ บอร์ดพังไปแล้วนะครับ ก็ทำคลิปวิดีโอให้เป็นดูเป็นวิทยาทานนะครับ ดูเป็นความรู้นะครับ นี่ครับ ก็ประกอบเข้าที่เดิมเลยนะครับ ตามสเต็ปเดิมที่ถอด ใช้บล็อกหมุนเข้าเลยนะครับ นี่กดเข้าไป แน่นอย่างเร็วเลยนะครับ สะดวกในการใช้งาน ก็ช่วยทุ่นแรงได้เยอะเลยนะครับ แน่นเรียบร้อยก็ใส่ใบพัดเข้าไปครับ นี่ครับ ลงล็อกพอดี ใส่น็อตเบอร์สิบเข้าไปที่เดิมเลย กดเข้าไปครับ หมุนตามเข็มนาฬิกา เสร็จเรียบร้อยครับ แน่น ใส่ฝาครอบเข้าไปครับ กดให้แน่นเข้าล็อก ไปก็ใส่ฝาครอบถังนะครับด้านบนเลย น็อตสี่ตัวครับ เอาฝาปิดลงไปนะครับ แล้วก็ประกอบน็อตยึดถังนะครับ ให้เรียบร้อย แล้วก็น็อตอีกสองตัวครับด้านหลังเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับในการประกอบคืนนะครับหลังจากรื้อออกมา ก็ดูเป็นวิทยาทานนะครับเป็นความรู้ สุดท้ายก็ อย่าลืมนะครับบล็อก Osuka นะครับบล็อกไร้สาย อเนกประสงค์นะครับ ช่วยทุ่นแรงได้เยอะเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ